คนวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้าง trigger แบบใหม่นะผมในการที่แบบว่าเราคลิกปุ๊บอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมพอเราคลิกปั๊บต้องเป็นโหมดผู้เล่น ถ้าเกิดเราคลิกปุ๊บมันก็จะให้ไอเทมแบบนี้มานะคะแล้วก็กินได้ด้วยประมาณนี้โอเคเราไปดูกันเลยว่ามันทำยังไงนะคะซึ่งวิธีแรกเอ้ยไม่ใช่วิธีแรกหรอกก็คือ วิธีก็คือนะคะให้เราสร้างผลหนึ่งแบบบล็อกนะคะให้สร้างบล็อกที่เราจะใช้สมมุติเราจะใช้เป็นบล็อกผักอย่างนี้ อันนี้ลบทิ้งด้วยนะคะบล็อก drop แล้วก็ให้เราไปตรง trigger นะคะโอเคเราสอนใหม่ดีกว่าให้สร้าง trigger ตรงนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ให้เราไปที่เหตุการณ์ เมื่อบล็อกนี้ เมื่อผู้เล่นคลิกที่บล็อกนี้นะคะเหตุการณ์เราพิมพ์เลยก็ได้นะคะให้ทำลายนะคะให้ทำลายไอเทมให้ทำลายบล็อกในตำแหน่งนี้ แล้วก็ให้เรามาหาตรงผู้เล่นนะคะหาคำว่า เพิ่มไอเทมลงในเป้ผู้เล่นนะคะให้เพิ่มอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะคะสมมุติว่าเราจะเพิ่มเป็นบล็อกนี้นะคะหนึ่งชิ้นลงในผู้เล่นที่เจอเหตุการณ์นี้นะคะตำแหน่งก็ให้เราไปดูตรงตำแหน่ง แล้วก็เลือกค่ะอันนี้เรามีตำแหน่งแล้วก็คือตำแหน่งนี้ปุ๊บนะคะเสร็จแล้วเราก็ออก แต่สำหรับใครนะคะที่มันกินไม่ได้ก็คือไม่ได้ไปสร้างตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ก็คือที่มันกินได้นะคะคือต้องมาสร้างนี้ก่อนนะ ส่วนตรงอันนี้ไม่ต้องทำ trigger อะไรหรือใครจะทำก็ได้นะคะแต่ผมทำไม่เป็นนั่นแหละโอเค มาลองดูกัน อันนี้เป็นบล็อกนะฮะปึ๊บคลิกก็จะได้มาชึบชึบแต่ถ้ามันมีคนถามนะว่าทำไมมันบั๊กก็ดูหน่อยอ๋อใช่ฮะ คือเราวางไม่ตรงตำแหน่งนั่นเอง ถ้าเราวางไม่ตรงตำแหน่งมันก็จะไม่ทำลายให้นะ ก็คือมันมีแต่ทำลายในตำแหน่ง ซึ่งเวลาเรากดอีกอันนี้คือเราปีไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า พอเราคลิกปุ๊บมันจะหายไป แต่ถ้าเกิดเราวางตรงอื่น มันก็จะหายไปแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้คือวิธีที่สองก็คือให้ทำแบบนี้เลยค่ะทุกคน ให้เราไปที่บล็อกนี้เลย แล้วก็ไปตรง trigger นะคะ แล้วก็ไปตรงนี้เลย ก็คือเมื่อผู้เล่นคลิกที่บล็อกนี้นะคะ ก็ให้เพิ่มอันนี้ลงไปเหมือนเดิมนะ แต่เราเปลี่ยนนะคะ จากที่เราจะทำลายไอเทมในตำแหน่ง ให้เราเปลี่ยนมาเป็นลบบล็อกในเหตุการณ์ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถทำในจุดอื่นได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เราห้ามใช้ไปก่อน เราปิดไปก่อน เราสามารถ จริงๆจริงๆนี้ไม่ต้องก็ได้ฮะแค่อันนี้ก็พอ ก็คือมันจะหมายความว่าเรานะฮะ ถ้าเราวางปุ๊บปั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 ๊บโอเค เราก็คือคลิกนะเห็นไหมฮะ มันก็จะหายไปเลย ก็คือเราไม่ต้องมาทำตำแหน่งนี้คือวิธีที่สองนะฮะ ซึ่งอันนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เพราะว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ ก็แค่กดตรงนี้นะฮะ เราก็จะได้ของมากินนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่มีใครสอน นี่คือสอนคนแรกอะโอเค คือปกติไม่ค่อยจะทำอะไร trigger อย่างนี้หรอก แต่ว่าที่หายไปนะคะ ก็คือเอาไปหาวิธีนี่แหละ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ bye bye.